สวัสดีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าเจ้าเหมียวที่กำลังนอนอวดพุงอยู่ข้างๆเราตอนนี้เนี่ย จริงๆ แล้ว บรรพบุรุษของพวกเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วที่ไหนกันแน่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทาสแมวคนแรกของโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tobton Podcast วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเกือบหมื่นปี เพื่อค้นหาคำตอบในหัวข้อที่ทาสแมวทุกคนต้องอยากรู้ นั่นก็คือ ประเทศแรกที่เริ่มเลี้ยงแมวอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวเนี่ย มันลึกซึ้งและยาวนานกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงการเลี้ยงแมว หลายคนอาจจะนึกถึงอียิปต์โบราณ ที่มีเทพีบัสเทตซึ่งมีศีรษะเป็นแมวใช่ไหมคะ แต่หลักฐานทางโบราณคดีล่าสุดเนี่ย ชี้ไปที่จุดที่เก่าแก่กว่านั้นอีกค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ต้องย้อนกลับไปไกลถึงประมาณ 10,000 ปีก่อนเลยนะคะ ในดินแดนที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า Fertile Crescent หรือวงเดือนอันอุดมสมบูรณ์ พื้นที่แถบนี้ก็คือประเทศตุรกี ซีเรีย เลบานอน อิสราเอล จอร์แดน และอิรักในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นที่นี่ เรื่องมันเริ่มขึ้นตอนที่มนุษย์เราเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการล่าสัตว์ มาเป็นการตั้งถิ่นฐานและการทำเกษตรค่ะ พอเราเริ่มเก็บเกี่ยวธัญพืชก็มีโกดังเก็บของใช่ไหมคะ และเมื่อมีโกดังก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ นั่นก็คือ หนูนั่นเองค่ะ และนี่คือจุดที่พระเอกสี่ขาของเราปรากฏตัว บรรพบุรุษของแมวบ้านในปัจจุบัน ซึ่งก็คือแมวป่าแอฟริกัน หรือ Felis sylvestris lybica ที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น ก็เริ่มสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ แถวหมู่บ้านมนุษย์นี่มีบุฟเฟ่หนูให้กินไม่อั้นเลยนี่นา พวกมันก็เลยค่อยๆ ย้ายถิ่นเข้ามาใกล้ชิดกับมนุษย์มากขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงแรกเป็นแบบ win-win ค่ะ มนุษย์ได้แมวมาช่วยกำจัดหนู ส่วนแมวก็ได้แหล่งอาหารที่มั่นคง เรียกได้ว่าเป็นการอยู่ร่วมกันแบบต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ จนกระทั่งความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปมากกว่านั้นค่ะ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามนุษย์เริ่มเลี้ยง ไม่ใช่แค่ใช้ประโยชน์จากมัน คำตอบอยู่ที่เกาะไซปรัสค่ะ ที่แหล่งโบราณคดีที่ชื่อว่า ชิลูโรรัมบอส นักโบราณคดีได้ขุดพบหลุมศพหลุมหนึ่ง ที่ทำเอาทุกคนต้องทึ่ง หลุมศพนี้มีอายุราว 9,500 ปี หรือประมาณ 7,500 ปีก่อนคริสตกาล ในหลุมนั้นมีโครงกระดูกมนุษย์คนหนึ่ง และที่น่าทึ่งก็คือ ข้างๆนั้นมีโครงกระดูกของแมวอายุประมาณ 8 เดือน ถูกฝังไว้เคียงข้างกันอย่างตั้งใจค่ะ การฝังแมวไว้คู่กับคนแบบนี้ มันบ่งบอกอะไรได้มากกว่าแค่เป็นสัตว์จับหนูแล้วนะคะ แต่มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันทางใจ เป็นเหมือนเพื่อน เป็นสมาชิกในครอบครัว หรือเป็นสัตว์เล็กแสนรักนั่นเองค่ะ นี่จึงถือเป็นหลักฐานที่เก่าแก่และชัดเจนที่สุด ที่ชี้ว่ามนุษย์เราเริ่มเลี้ยงแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างจริงจังค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงดูแมวป่า จนกลายมาเป็นแมวบ้าน เริ่มต้นขึ้นในพื้นที่เฟอร์ไทล์ครีเซนต์หรือแถบตะวันออกใกล้เมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนค่ะ แต่ประเทศแรกที่มีหลักฐานชัดเจนที่สุด ว่าได้มีการเลี้ยงแมวในฐานะสัตว์เลี้ยงอย่างจริงจังก็คือไซปรัส จากการค้นพบหลุมศพคนคู่กับแมวเมื่อ 9,500 ปีมาก่อนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างทาสกับเจ้านายของเราเนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและน่ารักมากๆเลยนะคะ ครั้งต่อไปที่คุณมองเจ้าเหมียวที่บ้าน ก็ลองนึกดูนะคะ ว่าเราต่างสืบทอดความผูกพันนี้มาจากบรรพบุรุษเมื่อเกือบหมื่นปีก่อนเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ ถ้ามีเรื่องราวไหนที่อยากให้เรานำมาเล่าอีก ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ EP ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ